ออนไลน์แบบคนจีน คันวันนี้ผมจะจัดโปรโมชั่นให้แบบคุ้มๆ ทุกคัน Ford Ranger ปี 2007 22 XLT ลดราคาให้จาก 499,000 บาท เหลือ 399,000 บาท Isuzu D-Max ปี 2005 All New Daytime Running Light แล้วปี 2015 คันนี้ลดราคาให้จาก 499,000 บาท เหลือ 399,000 บาท ถูกที่สุดในตลาด Ford Ranger 2.2 XLT ตัวนี้เป็นตัว Header ยกสูงปี 2013 ลดราคาให้จาก 399 เหลือ 299 ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 คันนี้ Honda Jazz ลดราคาให้ดูสุดปี 2005 ราคาเหลือ 129,000 บาท ถูกมาก Mazda CX-5 คันนี้ปี 2013 ลดราคาให้จาก 490,000 บาท เหลือ 429,000 บาทโคตรถูก Honda CR-V คันนี้เป็นปี 2010 ลดราคาให้จาก 399 เหลือ 279,000 บาท Mazda 2 ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลตัวท็อปสุด ลดราคาให้จาก 499 เหลือ 359 โคตรถูกเลย Honda CR-V คันนี้ไม่ใช่เป็น Honda Civic ปี 2009 ลดราคาให้จาก 399 เหลือ 269,000 บาท ไม่ซื้อก็โง่แล้ว